น่าคิดมาก เหมือนเดิมแต่แค่ไปส่งอย่างเป็นทางการ เฉยๆ แต่กูเตรียมคอนโดไว้ให้พวกมึงแล้วตอนมึงมาอยู่เนี่ย
แล้วมีตั๋วกลับมาไหมครับ
ตั๋วอะไรวะ
ตั๋วเครื่องบินนะครับลุง
กูเตรียมไว้ขาไป เก็บตังค์ที่สองคนนู้นเลย
ลุงสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุยกับไอ้สมแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งไป ไม่อยู่ ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหน
สวัสดีครับลุง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่โรงเรียนโอยะครับลุง
ไปโอยะ
สกี
มาอยู่มารอหน้าโรงเรียน
โอเคครับลุง
ขึ้นรถคันนี้แล้วกูจะหลับอ่ะ
ลุงครับลุง
อ้าวคิดว่าไอ้เซิร์ก
มาแล้ว ยิงสั้นยิงเท่
อันนี้มึงตัวติดกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยสองคนมึงเนี่ย
คู่ดูโอ
เอาเหรอ
โอโจโอริโอ5 บาทใช่
ตอนแรกคู่หูมึงคือใครอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี เออแล้วทำไมเปลี่ยน
ไอ้แจ็คไงจุกแจ็คเซิร์ก3 ตัวบาท
อ่ะแล้วทำไมเปลี่ยนแบบ
การเวลามันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป รูตูดที่คุ้นเคยของไอ้จุก มันเดี๋ยวนี้มันฮอตไอ้สฮอตฮิตในวงการ
อันนี้ใครเนี่ย
พี่เซิร์ฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
อันนี้ใครวะ
แจ็คก็บอกอันเนี้ย
ไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยใครวะเนี่ย
สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
แย่ปี 5แล้วว่ะเฮ้ยความยังไงวะ
เออโคตรไวอ่ะ
พี่อยู่กับครึ่งปีด้วยกว่าพี่จะได้ใส่เสื้อแบบเนี้ย เว้ยเดือดจัด
อยู่ไหนอยู่หน้าโอยะเนี่ย
ฮะ
กูอยู่หน้าโอยะเนี่ย
ก็ว่าไปโอยะว่าไม่เห็นลุงเลย
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
โอเคโอเค วางไม่ได้
เฮ้ย ไอตีวะเนี่ย เอารู้กันแค่นี้ก็พอแล้วนะ วันนี้กูจะมีอะไรบอกแล้วกูตัดสินใจได้ละเรื่องไอ้3ตัวบาทเนี่ย ไอ้ตีอยากฟังป่ะ
ฮะ
อยากฟังไหม
อยู่แล้ว
หรือไม่อยากฟัง
ได้ฟังได้ฟังได้
คือกูตัดสินใจแล้ว นะ ว่า
อันนี้จะเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย
อะไรนะ
จะเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย
เปลี่ยนหมายถึง
ตัดสินใจแล้วเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมเนี่ย
ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะไม่ให้ความหวัง
แน่นะ
อันนี้ตรงไปตรงมาเลยกูจะอ่านไม่ให้พวกมึงลง E-SPORTS โทษทีนะน้องชาย หลานๆทั้งหลาย
อะไรนะไม่ได้ยินไม่ชัด
อาจจะไม่ให้พวกมึงลง E-SPORTS ไม่ให้ลง
อ๋อแบบว่าตัดสิทธิ์ไปอะนะ
E-SPORTS ใช่หมายถึง3คน3คน
อ้าว
3คนไงโชคกัว เวท แล้วก็
สู้ๆครับ
แล้วก็ กูจะไปส่งมึงกลับบ้านวันนี้ แล้วก็กูจะไปคุยกับบอสมึงด้วย
เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยขอไปด้วยได้มุ้ย ไปแล้วแบบก็ขอมีตีนได้ป่ะน้อง
จะไปส่งอย่างเป็นทางการ
ส่งอย่างเดียวลุง
ใช่ไปส่งอย่างเดียว
ไปลุยด้วยดิ
ไปลุยไหน ก็แค่ไปส่งมัน ที่นู่นแค่นั้นเอง
ไปครับ
และกูอยากขับจรวดด้วย กูอยากขับจรวดด้วยไอ้แจ็คมาบอกกู ว่าที่นู่นอะรถเหมือนจรวดเลยอะเครื่องบินเจ็ต จะไหมแจ็ค
ใช่ครับ
นั่นแหละ
รถดีกว่างั้นอะ
เรียกคนทุกคนมาดิจะไปกันกี่คน ไปเจอบ้านก็ได้ ใครจะไปบ้าง ไปส่งน้องกัน
ตรงนี้เลยนะครับ
ไปดีเป็นที่บ้านสิ แล้วก็ งบที่เราที่กูไปซื้อเครื่องบินอะมายังอะ
งบไหนลุง
ที่กูสั่งไอ้แจ็คไปซื้อเครื่องบินอะวันเนี้ยเย็นๆอะ
เมื่อวานลุงยังบอกว่าตังค์ไม่มีจะประมูลอยู่เลย
เช่าไง
ซื้อเครื่องบินเพื่ออะไร
ก็ไปส่งน้องไงให้นั่งแอร์ไอ้นี่ไง first class แต่พวกเรานั่งธรรมดานะน้องมันนั่ง first class
เฮ้ยไอ้ก๊อตที่นู่นมีม้าสเปนมาวะเพื่อน
ไม่รู้ว่ะ ถามโชคไง
ครับ
ใจขึ้นมาไม่กลับขึ้นมาแล้วมึง
น่าอย่าคิดมาก เหมือนเดิมแต่แค่ไปส่งอย่างเป็นทางการ เฉยๆแต่กูเตรียมคอนโดไว้ให้พวกมึงแล้วตอนมึงมาอยู่เนี่ย
แล้วมีตั๋วกลับมาไหมครับ
ตั๋วอะไรวะ
ตั๋วเครื่องบินนะครับลุง
กูเตรียมไว้ขาไป งบซื้อไม่พอเดี๋ยวของพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวกูไปคุยกับบอสมึงก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ไปขอบคุณบอสมึงเฉยๆ ได้ข่าวว่าที่นู่นพวกมึงมีเรื่องไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อคืนไปเขาหนีมาแล้วครับลุง
เอาเหรอ
เต็มครับลุง
เผื่อกูอาจจะไปช่วยมึงครั้งสุดท้ายก็ได้ กูมีแต่ใจ ไม่มีอาวุธ
ที่นู่นมีอาวุธน้อยครับลุง 5-6 คนนะครับ
อะไรก็สบายเนี่ยยังมีเรื่องอยู่ปะล่ะ
มีทุกวันเลยครับ
เอาเหรอ
24 ชั่วโมง เขาชอบหนีครับเมื่อวานไปไม่เจอนะครับมันไปขับรถเล่น
ไปเจอบ้านดีกว่าไปตีไปเจอบ้านดีกว่าเรียกทุกคนมาใครจะไปบ้าง
ฮะ เนี่ยเราไปล็อกอาติอะไรก็ได้เนี่ย
ไปเลยลุง
จะไปเปล่า เดี๋ยว
ไม่ได้ลุงแต่ว่า ประมูล
ฟังพวกคนเป็นจริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never go again ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะชายบอกกูร้าย no ไปรายการได้คีย์แฟนเรียนซีตีพวกมึงต้องลอยไปใช้แค่ five people in my hand กู pistol 400 ลาที่มาก่อนแม่งมาจาก zero กูมาจาก